สวัสดีครับ หลังจาก ทางคณะกรรมการผู้จัดงานเพิ่นเปิดงานแล้วก็จับรางวัลชุดแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่บ้านแข้นะครับตำบลแข้อำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เปิดวงเนาะนะครับ โชว์วงนะครับด้วย ลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ชุดแรกนะครับ ก็พี่น้องเข้ากับมาหลายแล้วนะครับ ด้านหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปนะครับ บรรยากาศช่วง เปิด โชว์ลำเพลินไอดอลโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อนะครับ บรรยากาศความม่วนนะครับ มื้อนี้วันศุกร์นำนะครับ พี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์มื้ออื่นวันหยุดเนาะนะครับ หลายคนที่เป็น ข้าราชการนะครับ หรือคนที่ทำงานนะครับ มีวันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ก็สามารถที่จะอยู่เป็นกำลังใจได้ สอดแจ้งเลยนะครับ พี่น้องนะครับ โอ้รางวัล กระเช้าแม่นะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ มาแต่ใส
เราไหลอยู่วันที่ว่าอุ๋งอิ๋งไปรำถวายไปรำอันแก่บนนะ
โอ้เห็นกันอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่บ่
เราอยู่
เห็นกันอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่บ่แต่โดนๆพุ่นโอ้แต่โดนๆแล้วจ้า มาแต่ใสนี่
นี่เลยนี่ล่ะนี่
อยู่อุทุมพรเลยเนาะมาดูดูเนาะอุทุมพรเนาะสาวน้อยเนาะ
นี่อุ๋งอิ๋งอบแอบอยู่แถวนี้ล่ะ
จ้านี่หยังล่ะนี่
ไปอุ๋งอิ๋งไปลูกสาว
ขอบคุณครับขอบคุณท่าน
โอ้ไม่ลูกสาว เหมือนกระเช้าพี่น้อง
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับขอบคุณท่านนายอำเภอท่านพ่อเมืองนะครับ
เครื่อง
ชาวอำเภออุทุมพรพิสัย
จ้า
ขอบคุณด้วยบุญบารมีของท่านนะครับเราจึงมีวันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาส่งมอบความสุขถือว่าช่วงเทศกาล
เดี๋ยวบอก
โควิดนะครับผ่านพ้นไปเรามีโอกาสได้
อยากได้เสื้อ เดี๋ยวบอกปุ๊บปั๊บมาหานะครับ
อำเภอ อุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นอำเภอแรกๆพร้อมกับทางอำเภอรัง นะครับ เราไม่ขอลืมบุญคุณนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษและปีนี้ 170 งานนะครับอยู่ที่จังหวัด
170งานอยู่ศรีสะเกษ
คิดว่าน่าจะเป็นอุทุมพรพิสัยเป็น อำเภอที่
เยอะที่สุด
สาวน้อยเพชรแพงเล่นเยอะที่สุดปีนี้เสียวอย่างมาเล่นในพี่ให้น้องเบิ้งแน่นอนเนาะนะครับแต่ยังไงก็เราจะพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดเพื่อส่งมอบความสุข
นั่น อุ้ยประตูคนกำลังหลั่งเข้ามา
ให้กับพี่น้อง ชาวอำเภออุทุมพรพิสัยขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแค่
คนกำลังหลั่งเข้ามาพี่น้อง
ขอบคุณท่านคณะผู้บริหาร
เปิดงานแล้วคนกำลังเข้ามาเลยนะครับ
ขอบคุณท่านประธานสภาสมาชิกสภาทุกท่านครับขอบคุณท่านผู้นำหมู่บ้านฝ่ายทางท้องที่ท้องถิ่นขอบคุณพี่น้องชาวบ้านแค่ทุกท่านนะครับวันนี้จัดงานใหญ่งานเฉลิมฉลองนั่นเนาะนะครับสมเด็จพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ขอให้งานราบรื่นไปด้วยดีสนุกร่วมกันจนตลอดสอดแจ้งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณไปยังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับขอบคุณไปยังท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร
คนหลายครับพี่น้อง สาธุ
อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับพร้อม ทางท่าน รองสวปนะครับและทุกท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีดีที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาท วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้ อาบน้ำครั้งคราใดฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใส ต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน ฝ่ายลาย น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน3เท่า
เปิดโชว์แล้วนะครับพี่น้อง
ผ้านุ่มฟูรีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวกับวิธีใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแล้วแฟนจ๋า งานบ่มีไผ จองเชิญพี่น้องแสดงลีลา
เสียงพิณกะหาวเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนคันไผบ่ม่วนก็บ่แม่นคนแล้วล่ะ
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา ก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้างาน ออกมาร่วมกันสืบสานสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออกสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่ว อีสานเหนือใต้ออกตก ก็ขอความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้างาน
ออกมาร่วมกันสืบส